บินลัดฟ้าสู่ประเทศแคนาดาแล้วสำหรับทีม hoggy น้ำแข็งเยาวชนไทยในนาม Thailand Selects พี วี ในการเดินทางเข้าร่วมทำการแข่งขัน hoggy เยาวชนนานาชาติ Quebec พี วี ครั้งที่ หกสิบหก sixty-sixth The Quebec International พี วี Hockey Tournament ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่เมืองคิวเบกประเทศแคนาดา และนี่คือศึก hoggy น้ำแข็งเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยดำเนินการจัดการแข่งขันมาอย่างยาวนานมากกว่า หกสิบ ปี โดยในปีนี้จะจัดแข่งขันเป็นครั้งที่ หกสิบหก แล้วถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมเยาวชนไทยในนาม Thailand Selects พี วี ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในรุ่น ดับเบิล เอ ซึ่งในรุ่นนี้มีจำนวนทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด สามสิบ ทีมจากทั่วโลก นับเป็นก้าวสำคัญของวงการไอซ์ hoggy เยาวชนไทย และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศลำดับที่ สามสิบเก้า ของโลก ที่ได้ส่งทีมเข้าร่วมในรายการอันทรงเกียรตินี้ การแข่งขันจัดขึ้นที่วิดีโอตรอนเซ็นเตอร์ และพาวิยองกี้ราเฟอร์ ทีม hoggy น้ำแข็งเยาวชนไทยในนาม Thailand Selects รุ่น พี วี ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนหอจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาดม ยาอม และสเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว เข้ามาเป็น title sponsor ด้วยแคมเปญตะขาบส่งเด็กไทยสู่สนามไอซ์ hoggy โลก ร่วมผลักดันอนาคตนักกีฬารุ่นใหม่ของประเทศไทย
บริษัทท่าตะขาบอะค่ะเป็นบริษัทที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน ปีนี้ก็เป็นปีที่ เก้าสิบ แล้ว นอกจากเราไม่หยุดที่จะพัฒนาสินค้าเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยแล้วเนี่ย เรายังมี core value อย่างหนึ่งก็คือเรามุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ดีๆ อย่างครั้งนี้ค่ะ เราเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความใฝ่ฝันของเยาวชนไทยกลุ่มนี้ ที่อยากจะก้าวเข้าไปสู่เวทีไอซ์ hoggy ในระดับโลก ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของแบรนด์ที่จะมีส่วนร่วมในการเดินทางในเส้นทางชีวิตนี้ของพวกเขาการเข้าไปเป็น Title Sponsor ในแคมเปญนี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสนับสนุนการกีฬา แต่ว่าอยากจะเป็นพลังใจให้กับเด็กๆได้พิสูจน์ศักยภาพตัวเองในเวทีระดับนานาชาติด้วยค่ะ หากพวกเขากลับมาด้วยความทรงจำดีๆ ด้วยความภูมิใจ แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของทั้งทีม แล้วก็ในแง่ของผู้สนับสนุนอย่างเราค่ะ อยากฝากให้น้องๆเอ่อมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สนุกกับเกมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ Do your best ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาทำให้ได้ดีที่สุด ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดหรือความผิดหวัง เพราะว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากมันได้ แล้วก็ปรับปรุงให้เราดีขึ้นไปได้ในอนาคตอะนะคะ อยากให้น้องๆกลับมาแล้วก็นำประสบการณ์ดีๆเหล่านี้มาเป็นพลังผลักดันเพื่อให้น้องๆพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ตะขาบส่งเด็กไทยสู่สนามไอซ์ hoggy โลกเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่แคมเปญของแบรนด์นะคะ แต่มันเป็นความตั้งใจจริงๆของเราที่อยากเห็นเด็กไทยก้าวไปได้ไกลกว่าที่เคยค่ะ
สำหรับทีม Thailand Select พี วี ควบคุมการฝึกสอนโดยนายธนพัฒน์สุรศิริรัตนสินหรือโค้ชบอสในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน และมีอเล็กเซซูเบนโกรวมถึงยอนวิคายอิซักสันเป็นผู้ช่วยโค้ช
รุ่น พี วี Thailand Select นะครับ อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ทางทีม Thailand Select ได้คัดตัวจากทั่วประเทศไทยเลยครับ เลือกเด็กที่มีพรสวรรค์และอยากที่จะพัฒนาระบบทีมและตัวเองด้วย เพื่อที่จะขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และกลับมาเล่นให้ในชุดทีมชาติของประเทศไทยด้วยครับ เราได้เตรียมทีมมานานมากแล้วก็ประมาณ สองถึงสาม ปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะลองสนามที่แคนาดา เด็กๆพร้อมมากๆเลยครับ แค่อยากให้เขาได้ไปเห็นประสบการณ์ ตั้งใจเล่นที่เราฝึกซ้อมมา แล้วก็โชว์ skill สิ่งที่เรามีเทคนิคต่างๆ แค่อยากให้เขาได้ไปเห็นประสบการณ์ ตั้งใจเล่นที่เราฝึกซ้อมมา แล้วก็โชว์ skill สิ่งที่เรามีเทคนิคต่างๆ อยากให้เด็กๆคิดในแนวนั้นมากกว่า ไม่อยากให้คิดถึงแพ้ชนะมากเท่าไหร่
สำหรับเยาวชนนักกีฬา hoggy น้ำแข็งของ Thailand Selects พี วี มีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ คน เด็กเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากสโมสรชั้นนำของประเทศไทย ทั้งหมดรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวในนาม Thailand Selects พี วี ทั้งนี้ยังมีผู้สนับสนุนรายอื่นๆที่เข้ามาช่วยและเป็นกำลังใจเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น Submit Niche เอ็น ที เอ็น Bearings Thailand เอ็น เอ พี Ago Solution Plus Valeura Energy Run Stop Brake System Ken Hammerich I Am Sport Ari ที ไอ ไอ เอช เอ Motor Stand เอ็น เอส เค Bearings Thailand บริษัท Hino Motor Sales ประเทศไทยจำกัด Wheels and Friends ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสนับสนุน แต่นี่คือการทำให้ชื่อประเทศไทยดังก้องในลานน้ำแข็งโลกค่ะ